โอ้ย คือสิมาเมื่อยกะดอแท้น้อยาย ก็นั่งกันหน่อยแล้วเนาะ นั่งแล้วเอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้จ้า Hello everyone สวัสดีแม่แม่ FC ชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ตอนนี้กำลังเสริมคอกให้ใบบุญใหม่นะคะ ทำคอกให้ใหม่จ้า เสริมเสาให้ถี่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็เราจะเทพื้นเทคานด้วยนะคะ เทแบบนี้เลยจ้าแม่ๆ คะ นี่นะคะ เราเพิ่มเสาอีกนะคะ เนี่ยเทพื้น เทแบบนี้เลยนะคะ เทด้วยปูนนะจ๊ะ เทปูนนะคะ เททุบ การให้ถี่กว่าเดิมนะคะ นุ่นคุณยายเดิบกำลังขุดหลุม แผนกขุดหลุมของเรานะคะ คุณยายเดิบขุดหลุมจ้า เดิบขุดหลุม เราจะทำอ้อมเลยนะคะ เพื่อแบบเอาเสาให้มันชิดๆ กันหน่อยนะคะแม่ๆ คะ เพื่อเวลาใบบุญปีนไปจะไม่หักนะคะ
ไหล ตรงกลาง
จับแอนเลาะ อาคีไลเทิน
คนอันนี้ไม้ติ้งเนาะ คนกลัวไม้คือเราเด้
เรายังเนาะ ไม้ติ้ง
ติ้ง ไม้ติ้ง
ไม้ติ้ง
คนจังได๋คนบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะ
ยังสิบ่ฮู้กับลาว
เนาะ ไปเบิ่งเมียซึ่งว่านั่นคนลาว นั่นน่ะเป็นหยังที่บ่ฮู้ลาว
เป็นหยังที่บ่ฮู้ลาว นี่แหละคนลาวนี่ คนกะติ
นี่กำลังรื้อนะครับ ทำบ้านให้ใบบุญใหม่ ทำคอกใหม่ ใช่อยู่ นั่นแหละ คนละ คนนั้นมันมาหอด
หันมาทางนี้วะ เอียงมาพี้แม่น
หมดเลย มันขุดใหม่ เออ นี่ก็บ่ฮอด
โอเค ลงดิเสื้อ ลงตอนนี้เสื้อ
เออ ล่วงครับ
ลงได้นี่ไหม
มันบ่ฮอดดอก มันบ่ฮอดคือดูเลย
ไม่ ขอ
เออ ในนาได้แล้ว
ลงไปวะ ลงกันไปวะ
เออ ดันไปทางพู้นไหม เออ เออ ไปทางนี้นิดนึง ถ้าไปฝุ่นอีกนิดนึง ทางฝุ่น เออ เป็นไงคะ <laughs> ตรงแล้ว
บ้านตี ตา
<laughs> ได้ นี่อะ ลงนะ
เรามันเอาทำทุกคนดี
รื้อคอกทำคอกให้น้องใบบุญใหม่จ้า หนูใบบุญก็อยากช่วยนะคะ ทำทีๆ เลยทีนี้ ดูใบบุญของเรา ใบบุญช่วยจ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูอยากช่วยด้วยนะคะ ตุ๊ตะจะช่วยทำด้วยนะคะ ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ จ้า สวัสดีจ้า
ไม่ก็ได้แล้ว แต่ทำป้องแล้ว
ไม่
เป็นไร ไม่เป็นไร แน่ ก็รอไอ้ ต้องจะยิงไอ้มุดอะเนาะ
ยิงไอ้เจ้า มันคนเดียวเลย
ยิงไอ้โดดนะ โดดนั่นนี่ รอนี่
ทำหน้าที่แม่บอก ปัจจุบันนี่
เอาเด้อ
นั่นน่ะดิ น่ะดิ ชิดอยู่ทางในแท้ อันยับอยู่ในบีนะ
อี น่ะดอกใส่ปูเด้อ น่ะเจ้าแล้ว
นี่นะ
เออ เลอะบื้น จะกินยับอยู่แน่
นับอยู่แน่เนาะ โอ้ ไอ้บอก
ดูแม่นะเพิ่นยังจังรอเด้อ ตะกี้อะ
ตาน้องเขาหน้าตาใหญ่อย่างนี้
เอ๊ะ ตะกี้ก็เป้คนตีล็อกอยู่ เป้ลืมมาล็อกก็เลิกยิงกันหมด ไอ้จังบุญโตเนาะเพื่อน
นี่หมอ
เออ ไอ้เล็กมาทำอะไรมา มันเสร็จเองมา
เสร็จแล้วอ่ะ
ตาใหญ่แล้วคือว่าแต่ตา เสร็จแล้วมันมาได้ไงโอ้ย
บุญ
ช่วยทำด้วย ช่วยทำ
ใครร้องไห้
ไม่เงินแล้ว
ใครร้องไห้ เออ ไอ้
โอ้ย มือ เอาละ เอาสับปะรดให้แม่หมวยหน่อยแล้วละเร็ว ต้นสับปะรด สองสามอันให้แม่บุญด้วยเร็ว เออ อันนี้ใคร ไอบีว่า ไอบี
งมมาบิดละ ใช้ละ 3-4 วันนะครับ มา เราตามไอ้ว่าลาวมันทำได้เอง
จะไปชีวิตแล้ว กลัวแล้ว
ลาวกลัวทำได้ในลาวไอ้
เกียร์เคล็ดเลย เคล็ดตัดที่อาชีพ
เอาให้ใบบุญเลย
ข้าแม่เลยกูข้าแม่ข้าแม่
โยนให้ใบบุญเลย
เรากูทิ้งไว้เขาจะมันบาน
เนอะดูใบบุญ
เอาเสียงบ่
อร่อยครับ
โอเคโอเค
เจ๊ครับเส้นได้
ได้เส้นได้
ให้แม่เมยด้วยละ
โอ้ย
โอ้ดูเขาไม่ให้แม่ดูไม่ให้แม่
แต่แฟนนึงหมด
เอาให้แม่เมยด้วยจ้า
โอ้ยสาดีละ
ดูแม่เมยพ่อ
เอ้ยเอิร์ธต้มน้ำนะเอิร์ธหิวกาแฟแล้ว ยังไม่ได้กินกาแฟเลยตั้งแต่เช้า ฮะ ยา ยาเลย
ดูความสูงนะ
สูง
170ความสูงสูง170แล้วเนี่ย ปีกว่า สูง100กว่า170อ่ะ เนี่ย
<laughs>
ดูท้องป่องๆดูท้อง ดูท้อง <laughs> กินอิ่มกินอิ่ม <laughs> อีบุญ ดิจื้อ บุญดิจื้อ
ตัดหน่อย
ใบบุญ
ตัดเล็กจับ
หนูกินนะคะ ดูหนูกิน
ใบบุญ
โอ้โห
นี่
เราจะยาลองดี
ตัวเล็กๆอย่างนี้ท้องดูท้องดิท้องอิ่มแล้วท้องอิ่มแล้วนี่
บ่ลองดีเอ็นเรื่องลอง
ท้องอิ่มแล้วโอ้ไม่ให้จับไม่ให้จับโอ้ไม่ให้จับโอ้ไม่ให้จับ นี่ครับใบบุญของเรา
นี่นะคะส้มคอก วันนี้ก็ภารกิจของเราก็ซ่อมคอกน้องนะคะให้มาตรฐานกว่าเดิมนะคะใส่เสาทีกว่าเดิมนะคะแล้ว เราก็ใส่ปูนแล้วนะคะขุดหลุมใส่ปูน เนี่ย วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ นี่พามารับชมนะคะ คอก เสริมคอกนะคะให้น้องใบบุญนะคะ เสริมคอกให้ใหม่จ้าให้แข็งแรงกว่าเดิมนะคะเสาชิดกันนะคะแล้วก็ เราก็จะมัดเหมือนเดิมนะคะใช้ไม้ยูคาเหมือนเดิมแต่ว่ามัดแบบ มาตรฐานหน่อยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมค่ะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า Thank you very much for watching. Bye bye สวัสดีจ้า